ฮะ อุ้ย แคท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  แคทแคทอุ้ย นี่ไงโดนแล้ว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 ครับทูน่าครับผมโอ้ย โดนแล้วครับคันELEKTRAนะครับผม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่นะครับนี่ครับเดี๋ยวมันมีก๊อกสองนะฮะ อุ้ยสะบัดสะบัดโอ้ทูน่าครับลงไปแล้วอุ้ยอุ้ย ทูน่านะครับผมคันELEKTRAครับดู action 1-3เดี๋ยวเบนเดียวเดี๋ยวเบนเดียวเบนเดียว เบนหลบก่อนเบนหลบก่อน ขอทางหน่อยจ้า เบนปิดกล่องของผมให้หน่อยนี่เข้าไปทางนู้นดิ นี่เข้าไปอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปิดกล่องอุปกรณ์ให้หน่อยเดี๋ยวผมเผลอเหยียบ นี่นะครับมุมกล้องไม่ได้ต้องขออภัยนะครับผม อุ้ยสมอเฮ้ย อย่าไปสมอลูกอย่าไปสมอออกมาลูก ไม่ยานางบังคับออกมาจ้า <laughs> พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วกูอะ <laughs> นี่ครับคันELEKTRAครับดู action นะครับ ได้เห็น action ก็ภูมิใจแล้วครับ ขอบคุณพี่วัดแห่งโบนัสแท็กเกิลด้วยนะครับผม ส่งคันดีๆมาให้ใช้นะฮะ ดู action นะครับผมดู action นะฮะ ผมไม่มีใครใจดีอัดคลิปให้เราเลยอะ นิสัย ไปฝั่งนู้นอีกแล้วไปฝั่งนู้นอีกแล้ว อุ้ยถูหน้าผม ตะขอหน่อยครับ
มาแล้วครับ
โอ้ยคลิปน้ำเงินครับถ่วงเรือให้หน่อยครับ อู้หางเสือ action เป็นไงครับ ไปจุ่มน้ำไปเลยสิครับ โอ้สุดยอดครับผม คืนกระจัดนะครับ โอ้ยดู action ดู action ดู action โอ้ย ELEKTRA นะครับผม ELEKTRA นะฮะ641ครับ weight 13ครับผมกับทูน่านะครับ ดู action ครับให้ดูกันจะๆไปเลยงัดให้โหดไปเลยนี่ นะครับใครสนใจนะครับมีอยู่ที่ร้านเกรียงไกรฟิชชิ่งนะครับผม สั่งซื้อได้เลย เสื้อก็สั่งได้ครับเป็นเสื้อหนังนะฮะ ดู action ครับผม กดหนักๆ เนี่ยจะได้ภาพหลายมุมหน่อย ไปตัดใส่นะครับ ดู action คันไปก่อนครับน้องก้าดู action คันให้พี่หน่อยโอ้โหนี่ครับ เป็นคลิปที่ภูมิใจมากเลยนะครับ ELEKTRA ทำสำเร็จครับผมวันนี้ได้เห็น action ไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ เอาปลาขึ้นมาให้ได้เท่านั้นเองนะฮะ สนิมแดกไกด์แน่ไง <laughs> มาเลยครับ ขึ้นแล้วขึ้นน้ำแล้ว มันอยู่อย่างนี้แหละมันจะวอดร่อนอยู่อย่างนี้เนี่ย เริ่มแล้วเริ่มตีน้ำแล้ว จะเข้าไปแต่สายลอยนะฮะ ไอ้ยา 3 เมตรนี่เอาไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> อยู่ในระดับ3 เมตรดิ โอ้ยเข้าแต่หางเสือเนี่ยแหละ โอ้ยสุดโคน คันนี้ลงสุดจริงวะ
เดี๋ยวดู
<laughs> แรง ถ้าน้ำตายอากาศร้อนๆนะเรียบร้อยไปนานแล้ว น็อกไปแล้ว ปลาด้วยคนด้วย อีกนิดเดียวเลยเฮ้ย เรียบร้อย ELEKTRA นะครับผม weight 13นะครับผมความยาว6 ฟุต 4นะฮะ นี่ครับผม โห25 นาทีผ่านไปนะครับผม เดี๋ยวให้ดูคันนะครับ
ก็ขายของในนี้รีวิว
ตัวนี้นะครับเป็นคัน ELEKTRA weight 13นะครับผมกับรอก IKAGO นะประกบกับสาย PE 2นะครับผมตัวนี้ Jigging Star นะครับของ ELEKTRA นะครับผม สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับผมกับร้านผมมีเหลือไม่กี่คันแล้ว โอ้ย